พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงพระคริสต์ สัปดาห์ที่ 34 การเลี้ยงดูตามอย่างพระเจ้า วันอังคารและวันพุธ เลขโรมัน 3 ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้ มีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่จะต้องมีการเลี้ยงดู อาราบิก 1 ข้อบกพร่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในท่ามกลางเราทั้งหลายก็คือเรื่องของการเลี้ยงดู อาราบิก 2 ในการช่วยให้รอดทางอินทรียภาพของพระองค์นั้น ก่อนอื่นพระเจ้าพระบิดาทรงให้เราบังเกิดใหม่โดยพระเจ้าพระวิญญาณ จากนั้นก็ทรงเลี้ยงดูเราในพระเจ้าพระบุตร ผู้ทรงเป็นผู้เลี้ยงของเรา เพื่อเราจะดำรงอยู่และเติบโตในชีวิตของพระองค์จนถึงนิรันดร์ อาราบิก 3 การเลี้ยงดูผู้เชื่อมีความสำคัญต่อการเติบโตในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ จนพวกเขาบรรลุถึงความสุขงอม เพื่อการก่อสร้างพระกายของพระคริสต์ อาราบิก 4 การเลี้ยงดูที่ก่อสร้างพระกายของพระคริสต์คือการเลี้ยงดูซึ่งกันและกัน วงเล็บ 1 ไม่ว่าผู้เชื่อทุกคนจะเติบโตฝ่ายวิญญาณถึงระดับไหน พวกเขาล้วนต้องการการเลี้ยงดูทั้งสิ้น เราทุกคนต่างก็มีข้อบกพร่องและข้อด้อย และต่างก็ต้องการการเลี้ยงดูจากผู้อื่น วงเล็บ 2 เราทุกคนต้องอยู่ภายใต้การเลี้ยงดูที่เป็นอินทรียภาพของพระคริสต์และเป็นหนึ่งกับพระองค์ในการเลี้ยงดูซึ่งกันและกัน วงเล็บ 3 เราเป็นทั้งแกะและผู้เลี้ยงที่เลี้ยงดูและรับการเลี้ยงดูซึ่งกันและกัน คริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระคริสต์ก็จะก่อสร้างตนเองขึ้นในความรัก โดยการเลี้ยงดูซึ่งกันและกันนี้ อาราบิก 5 เรายิ่งถูกก่อรูปด้วยพระคริสต์เราก็จะยิ่งดำเนินชีวิตออกซึ่งชีวิตแห่งการเลี้ยงดูอย่างเป็นปกติวิสัย และมีภาระในการดูแลผู้อื่น วงเล็บ 1 การก่อรูปของพระคริสต์ในชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรานั้น มีด้านของการเลี้ยงดู วงเล็บ 2 การเลี้ยงดูไม่ใช่เรื่องของการตอบรับต่อการที่ผู้อื่นหนุนใจให้เราไปทำการเลี้ยงดู วงเล็บ 3 การเลี้ยงดูเป็นผลลัพธ์จากการก่อรูปด้วยพระคริสต์ วงเล็บ 4 ส่วนที่ถูกก่อรูปด้วยพระคริสต์ของเราคือส่วนที่เลี้ยงดูผู้อื่น วงเล็บ 5 เราไม่สามารถเลี้ยงดูใครได้ พระคริสต์ผู้ได้ก่อรูปเข้าสู่ภายในเราต่างหากคือผู้เลี้ยงดู อาราบิก 6 เราต้องเลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้าตามใจที่รักและอ่อนโยนของพระเจ้าพระบิดา และตามวิญญาณที่เสาะหาและเลี้ยงดูของพระคริสต์พระผู้ช่วยของเรา วงเล็บ 1 เราจำต้องเลี้ยงดูกันและกันในความรัก วงเล็บ 2 ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรและทำอะไร ความรักก็คือหนทางที่ล้ำเลิศที่สุดกอไก่ พระเจ้าทรงประทานวิญญาณแห่งความรักแก่เรา ขอไข่ พระเจ้าทรงเป็นความรัก และเนื่องจากเราได้บังเกิดใหม่จากพระเจ้า กลายเป็นสปีชีส์ของพระองค์แล้ว เราก็ควรเป็นความรักเช่นกัน วงเล็บ 3 พระกายของพระคริสต์ก่อสร้างตนเองขึ้นในความรัก สัปดาห์ที่ 34 วันพุธ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 23 ถึงข้อ 25 และอวัยวะในกายที่เราเห็นว่ามีเกียรติน้อย เราก็ยังทำให้มีเกียรติอย่างเหลือล้น ส่วนอวัยวะที่งดงามอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตกแต่งอีก แต่พระเจ้าได้ทรงผสมผสานร่างกายเข้าด้วยกัน ทรงทำให้อวัยวะที่ยังขาดตกบกพร่องอยู่มีเกียรติอย่างเหลือล้น เพื่อไม่ให้เกิดการแตกแยกกันในร่างกาย แต่ให้อวัยวะทุกส่วนมีการดูแลซึ่งกันและกัน ด้วยการดูแลที่เหมือนกัน เรื่องที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเรียนรู้ที่จะนำชีวิตไปหล่อเลี้ยงให้แก่ผู้อื่น ถ้าจะทำสิ่งนี้ตัวเราเองต้องมีชีวิตเสียก่อน ดังนั้นเราจึงต้องเรียนรู้บทเรียนแห่งชีวิต จากนั้นเราก็จะรู้ว่าจะหล่อเลี้ยงผู้อื่นอย่างไร แท้จริงแล้ว ถ้าเรามีชีวิตเราไม่จำเป็นต้องตั้งใจนำชีวิตไปหล่อเลี้ยงให้แก่ผู้อื่น ชีวิตนั้นก็ได้ถูกหล่อเลี้ยงให้แก่พวกเขาแล้ว เราควรหลีกเลี่ยงการพยายามสร้างภาพลักษณ์ผิดๆแก่ผู้คนว่าเรามีวิธีการในการทำสิ่งต่างๆ เราเก่งหรือว่าเรารู้ทุกอย่าง ตรงกันข้ามเราควรช่วยให้ผู้คนเชื่อพึ่งในองค์พระผู้เป็นเจ้า และพึ่งพิงพระองค์ในทุกสิ่งเท่านั้น เพื่อเรื่องนี้เราควรนำวิญญาณและบรรยากาศแห่งการอธิษฐานไปกับเรา เพื่อช่วยให้ผู้อื่นเข้าสู่ชีวิตแห่งการอธิษฐาน เราจำเป็นต้องสร้างบรรยากาศเช่นนั้น เพื่อไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับผู้คน พวกเขาจะอธิษฐานเฝ้าหวังองค์พระผู้เป็นเจ้า และพึ่งพิงพระองค์เพื่อการสถิตอยู่และการนำพาที่ชัดเจนของพระองค์ สำหรับผู้ที่อ่อนแอเราต้องมีความอดทนในการติดต่อกับเขาครั้งแล้วครั้งเล่า การติดต่ออย่างต่อเนื่องด้วยความอดทนเช่นนี้ ย่อมเลี้ยงดูผู้คน เรื่องนี้ต้องใช้เวลา แต่พวกเราไม่มีหนทางอื่นนอกจากทางนี้ คริสตจักรเติบโตขึ้นผ่านการเลี้ยงดู การมีเพียงพี่น้องชายที่นำพาในคริสตจักรมาดูแลเรื่องการเลี้ยงดูนั้น เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ทุกคนล้วนต้องรับภาระในการดูแลผู้อื่น เรื่องนี้เรียกร้องให้เราต้องอดทน เลือกอ่านข่าวสาร เราต้องเรียนรู้เชื่อพึ่งและพึ่งพิงคนเหล่านั้นที่อยู่ภายใต้การดูแลของเรา นี่ก็คือการมีการสามัคคีธรรมที่ถูกต้อง ในแง่หนึ่งเราเป็นพ่อแม่ที่เลี้ยงดูลูกของเรา แต่ในอีกแง่หนึ่งเราทุกคนก็ล้วนเป็นพี่น้องกัน ดังนั้นเราควรแสดงให้ผู้อื่นเห็นว่า ไม่เพียงพวกเขาต้องพึ่งพิงเราเท่านั้น แต่เราก็ต้องพึ่งพิงพวกเขาด้วย การพึ่งพิงซึ่งกันและกันเช่นนี้ก่อให้เกิดประโยชน์มากมาย นี่จะทำให้ผู้อื่นเปิดออกต่อเรา เชื่อพึ่งเราและเชื่อมั่นในตัวเรา นี่คือการเปิดเส้นเลือดของเราเพื่อให้เลือดไหลเวียน ทุกๆอวัยวะล้วนต้องเปิดออกต่อกันและกัน เช่นนี้ระบบการไหลเวียนของเลือดก็จะทำงานได้อย่างเหมาะสม เราเคยเห็นแล้วว่ามีบางคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราไม่ยอมเปิดออกต่อเราเลย ไม่ว่าเราจะใช้เวลากับพวกเขามากแค่ไหน นี่หมายความว่าพวกเขาไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเรา เราต้องประพฤติตนในแนวทางที่สร้างความเชื่อมั่นให้แก่กันและกัน นี่จะทำให้พวกเขาเปิดออกต่อเรา กรณีนี้เรียกร้องให้เราพึ่งพิงพวกเขา เชื่อใจพวกเขา และแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเราต้องการความช่วยเหลือของพวกเขา เราจะได้ให้คนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเรารู้สึกเป็นอันขาดว่าเราบังคับให้พวกเขาทำสิ่งใด เราทุกคนล้วนต้องเรียนรู้คุณลักษณะของพระเจ้า ตั้งแต่เมื่อเดิมนั้นพระเจ้าไม่เคยบังคับมนุษย์เลย แต่พระองค์ทรงให้พวกเขามีการเลือกสรรที่อิสระ การไม่บังคับหรือกดดันผู้คนนั้นขัดกับแนวคิดตามธรรมชาติของเรา อย่างไรก็ดีในการเลี้ยงดู เราควรหลีกเลี่ยงการบังคับ การกดดัน การโน้มน้าวทุกรูปแบบ ทุกสิ่งที่เราจะสามัคคีธรรมกับพี่น้องที่รักล้วนต้องเป็นไปตามประสบการณ์ของเราเอง เปาโลบอกกับชาวเทสโลนิเกว่า ตามที่ท่านทั้งหลายทราบอยู่แล้วว่า เราได้เตือนสติ ประเล้าประโลมและเป็นพยานต่อท่านทุกคนอย่างไร ดุจดังบิดาปฏิบัติต่อบุตรของตน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเปาโลได้เป็นพยานถึงหลายสิ่งแก่วิสุทธิชนทั้งหลาย แต่คำพยานส่วนใหญ่ของเขาล้วนมาจากประสบการณ์ของเขาเอง เราต้องมีประสบการณ์ส่วนตัวเพื่อที่จะสามารถเป็นพยานแก่ผู้ที่อ่อนเยาว์กว่าได้ ในแง่ที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าเราจะมอบสิ่งใดเพื่อช่วยเหลือพวกเขา สิ่งนั้นก็ควรมาจากพยานของเราเอง เราจะสามารถเป็นพยานได้มากแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีประสบการณ์มากเพียงใด เราต้องมีประสบการณ์ในระดับหนึ่งเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านี้ เรายิ่งรับภาระที่จะเลี้ยงดูผู้อื่น เราก็ยิ่งมีสิ่งต่างๆที่ต้องเรียนรู้มากขึ้น